โอ้
ไม่แตะเบรก สถานีตรวจน้ำมัน
ถึงท่าตูมแล้วครับ เดี๋ยวจะ ตรวจสอบน้ำหนักดูหน่อยครับ
ไม่ใช่ แกตัวเองครับจี
เข้าตาช่างเข้าตาช่าง ผ่าน ไปเลย บายมาก22 ตันบ่ อุ้ยมาท่ามกลางสายฝนครับ ผมอยากรู้จริงๆเลยว่า ถ้ามันเกินสัก100 กิโลเนี่ย มันจะจับไหม ฮะ จับเหรอ
จับเลยเนาะ
โอ้
เสียหลายพันเลยแหละ
นี่นะ เราก็ไม่ต้องจอดดิ ยากอะไร นะ
ไม่เห็นนี่มันกดไฟแดงให้เราจอด
ฮะ
มันกดไฟแดงให้เราจอด
ก็ไม่ต้องจอดไง
พอเราไม่เกินมันก็เปิดไฟเขียว
มี FC คนหนึ่งนะครับท่านหนึ่งเขาคอมเมนต์มาว่า ให้คน เป็นโรคประจำตัวขับรถเนี่ย เดี๋ยวก็มีข่าวดีเห็นว่า ห่วย
โรคอะไรล่ะ
<coughs> ไม่รู้แล้ว
เออ
พี่เป็นอะไร <coughs> บอกหน่อยดิ
เป็นอะไรอ่ะ
อ๋อไม่รู้ดิ
อ๋อเป็นเบาหวานนี่นะ
ไม่รู้แล้วเขาคอมเมนต์มาเนาะน่าจะคนใกล้ตัว
เออ
จันชายแหละเขาถึงรู้เนาะ
อืม
เอาใคร
เป็นเบาหวานขับได้ไม่เป็นไร
อ๋อขับได้ใช่ไหม
เออ
อ๋อนี่ครับขับได้นะครับ
อืม
ไม่ต้องห่วงครับ เก็บหมดอันนี้ไปขวดใหญ่แล้วเนี่ย
หมดอะไรนะ
น้ำสมุนไพรอ่ะ
น้ำสมุนไพรแก้เบาหวาน
บีบเต้นะ สารเจ้าที่นั่น เพราะว่าตรงนี้เจ้าที่แรงนะ ใช่ไหม
เป็นป่า
เป็นป่า
เมื่อก่อนมันเป็นเลนสวน
ถึงท่าตูมแล้วครับท่านครับ อีก120 กิโลครับถึงจุดหมายครับ วันนี้ก็เดินทางมา ด้วยความชุ่มฉ่ำนะครับ นี่คำคูณเลยได้นี่
ทำกลางสายฝน
ทำกลางสายฝนเลย รถผมเนี่ย แต่ละคันซื้อมาเนี่ยต้องโดนฝนตลอดนะครับ ทุกที่เลยมันมักจะค้ำคูณนะถ้ารถเราซื้อมาเราเจอฝนอ่ะ ค้ำคูณมากเลย เขาเรียกว่า เทวดาครับ พรมน้ำมนต์ให้นะ โอ้ยเจอปั๊มปตทแล้วพี่ เลี้ยวเข้าเลยนะ
โอ้คิดมาปั๊มปตทมาเปิดเรื่องท่าตูมเลยเนาะ
เส้นนี้ปั๊มอยู่ไกลมากเลยนะบอกเลยว่าอยู่ไกลมาก มีที่เดียวคือท่าตูมเลยนะ จอมพระจอมพระอยู่ขวามือ
จอมพระมีแต่พีที
จัดชายว่าใส่เกียร์ว่างไหม ถ้าใส่เกียร์ว่างเพราะว่านู่นแล้วน้ำมูลแล้ว ทะลุตลาดเลยแหละ เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่แน่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยดู ทะลุตลาดเลยนะเนี่ย เป็นเนินลงครับ
สูงเนี่ย
โอ้ร็อกกี้ใครวะ สวยด้วยนะ คนขายหรือเปล่า
ความเร็วไม่เท่าไหร่ ความเร็วอยู่80
ไม่เท่าไหร่แล้วเกียร์มันลากไว้
ตรงนี้เป็นโรงพยาบาล
อย่านะอย่านะ
ท่าตูม
โรงพยาบาลท่าตูมครับ เดี๋ยวจะจอดปั๊มปตทหน่อยเดี๋ยวจะซื้อ กาแฟหน่อยครับ
กาแฟปั่นอเมซอน
เดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยนะครับนี่ มีข้าวอะไรวะ มี ข้าวราดแกงไหม กินข้าวเลยแล้วกันไป
เนี่ย ไม่ต้องดับแล้วเนาะ
เอาไปไหนนั่นน่ะ กินข้าวแป๊บครับ ดูบรรยากาศครึมๆครับครึมฟ้าครึมฝน วันนี้เดินทาง น่าจะไม่เจอด่านนะครับเพราะว่า โอ้มืดเลย พายุเข้า กินข้าวกัน นี่ มันนี่แหละ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้อะไรนี่
มีข้าวขาหมู มี
โอ้ข้าวขาหมูเอาข้าวขาหมูแหละ
ข้าวขาหมู
ครับ ใส่ไข่ให้ด้วยนะ
แค่ไข่ต้มเนาะ
ครับ ไข่ต้ม เดี๋ยวโทรหาเสี่ยเอกก่อนนะ อร่อยไหมพี่
อร่อยครับ
ข้าวขาหมูครับ ดู โอ้ยน่ากินมาก น่าทานมากเลยครับนี่ ปั๊มปตท.ครับ ท่าตูมครับ อร่อยมากเลยในนี้ข้าวขาหมูครับ ใครผ่านไปผ่านมาลองแวะกินดูนะครับบอกเลยว่าแซ่บอีหลี นี่ฝนลินๆครับ เต็ม10ให้เท่าไหร่ คะแนนเต็ม10ให้เท่าไหร่
9
9ความอร่อย
ครับ
ผมก็ให้10เลยแล้วกันนะ อร่อยจริงครับ บรรยากาศดีมาก โอ้ โอ้ยดูอะสวยงามมากเลย ต้นอะไรวะเนี่ย อ่ะกินข้าวก่อนแล้วครับ ได้เดินทางต่อครับ